แล้วก็บอกนะฮะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรกับวัย ยี่สิบสอง ปี
ซักคาเรียมาดี
อยู่ในทีมงานของเวนัมมวยไทย
แม่รูปร่างสูงยาวพอๆกันครับ โชคชัยพรานยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก
กับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อ้าวครับ ช่วงยาวเข่าแหลมครับเดี๋ยวดูครับใครเสียบใคร
เดินติดชิดในไปครับ หมัดยาวๆเริ่มมาแล้วครับซาคาเรียมาดี
ไม่สนครับทางด้านของโชคชัยหน้าเติมหลังเติมกลาง
โอ้ ย แม่แทงก็ใช้ได้นะครับ แม่ตอนนี้ไล่จิ้มไล่จ้วงแล้วครับโชคชัยโอ้โหมันจริงๆครับ ต้องยกเข่ากันเลยครับซาคาเรียมาดีไปกันต่อครับ กำลังสนุกกำลังเข้าได้เข้าเข็ม อ่าสายยันโอ้โหแม่แข้งสายยาวจริงๆครับซาคาเรีย ของดีมีอยู่กับตัวครับต้องมาบ่อยๆครับ
อ่าครับ
ต่อ Fighting Sport เดินเร็วขึ้นนะครับยกนี้ครับโชคชัย เจาะล่าง
ต่อยท้องเอา ต่อยท้องเหรอ
กลเริ่มจะหนักแล้วครับซาคาเรียมาดี
ต้องระวังครับวิ่งทำดีมาตลอดแล้วครับทางด้านของโชคชัยพรานยี่สิบหก อ้าวอ้าว เดินเข้าไปวัดไปอุ้ยอุ้ยเตะเฉียวหน้าอีกแล้วครับ
เดินบี้เดินกระทุ้งอย่างเดียวนะครับโชคชัย สายนำโอ้โหศอกขวาร่วงสิครับอย่างนี้ครับ
โอ้ ยนี่ครับ หลับเลยครับ หลับเลยครับแม่ดูท่าดีใจครับ โอ้โหพยายามอยู่นานครับ
โอ้นี่นะครับช็อตน็อกสุดโหดของโชคชัยพรานยี่สิบหกครับ
โอ้แตกด้วยครับเจ้าตัว แม่ซ้ายกดแล้วหักด้วยขวานะครับ
โอ้โหกว่าจะมาสำเร็จโทษได้ครับและนี่นะครับหมดจริงๆเลยครับทางด้านของซาคาเรียมาดี
แม่พี่หมอบอก sit down sit
ครั้งครับ
โอ้โหเข้าซอกคอครับ แล้วค่อยๆไหลไปเลยครับ เต็มเลยครับดูครับนี่ครับ น็อกได้เหมือนกันเลยครับหายใจไม่ทันแล้วครับ ดูครับค่อยๆรูดลงมาครับ สี่ สามสองหนึ่งครับ ไปตามเส้นเชือกครับ ปังเข้าไปครับเต็มๆครับ ก่อนหน้านั้นก็เดินไปเยอะแล้วครับ นี่ครับประโยชน์ของชิตติ้ง
นะฮะ ด้วย เค โอ ในยกที่สามมุมแดง
ศอกน็อกสุดโหดของโชคชัยพรานยี่สิบหกครับวันนี้สำเร็จโทษซาคาเรียมาดี้ไปได้ในยกที่สาม